คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมชีวิตของคุณยังเดิมๆอยู่แบบนี้ ไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนนะคะ แต่เพราะว่าคุณน่ะทนอยู่กับชีวิตที่มันไม่ใช่ตัวเองจนชินไปแล้ว คุณไม่ได้ติดว่าไม่มีทางเลือกนะคะ คุณติดอยู่กับความกลัวที่คุณอาจจะไม่กล้ายอมรับว่ามันกำลังทำลายชีวิตของคุณอยู่ทุกวัน คลิปนี้จะพูดตรงๆแบบที่คุณไม่อยากได้ยิน แต่ถ้าคุณอยากหลุดจากชีวิตซ้ำๆแบบนี้ คุณจะต้องฟังคลิปนี้ค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ต้องตื่นขึ้นมาทำงานเดิมๆทุกวัน จนรู้สึกไม่มีแรงบันดาลใจ แต่ก็ไม่กล้าที่จะลาออกหรือเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่ากลัวล้มเหลว หรือไม่กล้าลงทุน เพราะว่ากลัวไม่มีเงิน หรือว่ากลัวคนอื่นจะมองว่าไม่ดี เป็นเรื่องที่คนอื่นอาจจะไม่เข้าใจ จริงๆ เรื่องนี้ค่ะ คุณไม่ได้แปลกเลยที่เจอแบบนี้ เพราะว่านี่ก็คือโจทย์ที่คนประสบความสำเร็จเขาก็เจอมาเหมือนกันค่ะ เราหลายๆ คนติดอยู่ใน comfort zone มานาน เพราะว่ามันปลอดภัยค่ะ แต่ถ้ามันอยู่นานเกินไปชีวิตมันก็จะไม่ไปไหน และสุดท้ายความเบื่อมันก็จะกลายเป็นความทุกข์นั่นเองค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะไอ้คำว่า comfort zone เนี่ยมันก็คือพื้นที่ที่เรารู้สึกสบาย แล้วก็รู้สึกคุ้นเคยมากๆ อย่างเช่นทำงานในสถานที่เดิมๆทุกวัน เพราะเรารู้ว่ามันปลอดภัยที่เราจะต้องได้รับเงินเดือนในทุกๆเดือนอยู่แล้ว ทุกๆวันเราตื่นเช้าขึ้นมา เราก็ใช้เส้นทางเดิมที่เราจะขับรถไปทำงาน เราก็ไปกินอาหารแบบเดิมๆที่ร้านอาหารเดิมๆและกับเมนูเดิมๆคุณแทบจะไม่ต้องคิดอะไรใหม่เลยค่ะในแต่ละวัน เผลอๆคุณอาจจะไม่กล้าลองทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำจริงๆ เช่นคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเริ่มทำคอนเทนต์แต่สุดท้ายคุณก็จะรู้สึกว่ากลัวไม่มีคนดูกลัวพูดไม่เก่ง แล้วคุณรู้ไหมคะว่าทำไมมันถึงอันตรายถ้าคุณติดอยู่ใน safe zone นานเกินไป เพราะว่าเราจะหยุดพัฒนาค่ะ และสุดท้ายไอ้ความรู้สึกเบื่อนั่นค่ะ มันจะสะสมแล้วมันจะกลายเป็นความทุกข์ขึ้นมานั่นเองค่ะ อย่างเช่น คุณเบื่อกับการทำงานประจำแล้วคุณอยากจะมีชีวิตที่อิสระ แต่คุณก็ไม่กล้าที่จะลองงานใหม่ สุดท้ายคุณก็ยังติดอยู่กับงานที่เดิม คุณอยากมีรายได้เสริม แต่คุณก็ไม่กล้าที่จะขายของออนไลน์ สุดท้ายโอกาสมันก็จะหายไปค่ะถ้าคุณอยากออกกำลังกาย แต่คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่ม นี่แหละมันก็คือ comfort zone ที่ทำให้คุณไม่กล้าที่จะเปลี่ยน ถ้าคุณอยากจะเริ่มทำ YouTube แต่คิดว่าจะต้องมีกล้องดีๆ คุณกำลังติดอยู่ในความคิดเดิมๆ ที่ทำให้คุณไม่กล้าเริ่มค่ะ สรุปก็คือ comfort zone จริงๆ มันไม่ได้แย่นะคะ แต่ถ้าคุณอยู่ในนั้นนานเกินไปชีวิตของคุณมันจะไม่ก้าวหน้าค่ะ และนี่คือ 5 วิธีที่จะทำให้คุณกล้าเปลี่ยน โดยไม่ต้องเสี่ยงมาก ไม่ต้องลาออกทันที และสามารถทำได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ สิ่งนี้จะเป็นการเริ่มต้นของก้าวแรกในชีวิตที่คุณอยากจะมีค่ะ ถ้าคุณพร้อมแล้ว มาเริ่มฟังกันเลยค่ะ วิธีที่ 1 เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตภายในวันเดียวค่ะ โดยการเริ่มทำจากสิ่งเล็กๆก่อน อย่างเช่น เราอาจจะลองเปลี่ยนเส้นทางกลับบ้าน อย่างเราเคยกลับทางขวา เราลองกลับไปทางซ้ายดู ลองทำงานใหม่ๆ ที่อยู่ในที่ทำงานเดิมของเราบ้าง อย่างเช่นอาจจะเป็นงานที่คุณเคยอยากจะทำแล้วคุณไม่เคยได้ลองทำสักที หรืออาจจะเริ่มเรียนทักษะใหม่ๆเพิ่มในแบบที่คุณชอบและก็คุณถนัดค่ะ ถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นทำคอนเทนต์ คุณก็อาจจะลองพูดหน้ากล้องกับตัวเองในสิ่งที่คุณถนัด แล้วก็ลองโพสต์ลงไปดู โดยไม่ต้องรอให้มัน perfect ก่อน ถ้าคุณอยากทำคอนเทนต์แต่คุณติดในเรื่องของการตัดต่อคลิป คุณอาจจะเพิ่มทักษะในการเรียนรู้การตัดต่อคลิปวันละประมาณ 10 นาที แล้วก็ลองเริ่มหัดทำดู แล้วก็ลองโพสต์ดู โดยอาจจะไม่ต้องรอให้มันสมบูรณ์แบบก่อนค่ะ อย่างที่ 2 จะต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนและก็ปลอดภัยค่ะ อย่างเช่นว่าคุณมีเป้าหมายที่อยากจะลาออก คุณไม่จำเป็นจะต้องลาออกในทันที อาจจะตั้งเป้าหมายว่าลองหางานเสริมก่อนดูไหม หรืออาจจะเรียนคอร์สเพิ่มเติมในสิ่งที่เราชอบแล้วเราถนัด เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจให้กับเราค่ะ ถ้าคุณอยากจะเริ่มทำธุรกิจที่เป็นของตัวเอง คุณอาจจะเริ่มจากการเริ่มขายของออนไลน์ชิ้นเล็กๆก่อน เพราะการที่เราได้เริ่มลองทำอะไรเล็กๆก่อน เราจะได้เห็นปัญหาและสิ่งที่เราจะต้องเจอ เราจะต้องเตรียมพร้อมก่อน สิ่งนี้ค่ะ มันจะทำให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้นเยอะเลยค่ะ วิธีที่ 3 สร้างระบบสนับสนุนค่ะ คุณอาจจะบอกเพื่อนบอกแฟนหรือบอกครอบครัวในสิ่งที่คุณกำลังจะทำ หรืออาจจะเข้ากลุ่มกับคนที่มีเป้าหมายเดียวกันกับคุณ เพราะว่าการที่เรามีคนคอยสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจเราค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกไม่โดดเดี่ยว อย่างเช่น ลงคอร์สเรียนในการทำ YouTube เราก็จะเห็นคนที่ชอบทำ YouTube หรือว่าเริ่มทำ YouTube เหมือนเรา และก็จะได้มีกำลังใจในการทำ YouTube ไปพร้อมๆกันค่ะ วิธีที่ 4 ฝึกคิดใหม่ทีละนิด ทุกครั้งที่คุณคิดว่าฉันทำไม่ได้หรอก ให้คุณลองถามตัวเองอีกครั้งค่ะว่าเราทำไม่ได้จริงๆหรอ แล้วมันมีวิธีอื่นอีกไหมที่เราจะสามารถทำมันได้ อย่างเช่นถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นทำ YouTube แต่คุณรู้สึกว่าการทำ YouTube มันจะต้องมี production ใหญ่ๆ มากมาย จริงๆแล้วทุกวันนี้แค่มือถือเครื่องเดียวก็สามารถที่จะอัดคลิปลง YouTube ได้แล้ว แค่นี้ค่ะมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าจริงๆอ่ะมันก็ทำได้เหมือนกัน วิธีที่ 5 ให้รางวัลตัวเองเมื่อคุณกล้าลองทำอะไรใหม่ๆ ทุกครั้งที่คุณเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ ให้คุณให้รางวัลกับตัวเองเลยค่ะ อย่างเช่น วันนี้ตั้งใจว่าจะลงคลิปใน YouTube 1 คลิปให้ได้ แล้วพอคุณลงได้สำเร็จ คุณอาจจะกินของที่ชอบ อาจจะเป็นกาแฟ 1 แก้ว หรืออาจจะเป็นเค้ก1 ชิ้น หรืออาจจะเป็นการจดบันทึกความสำเร็จเล็กๆน้อยๆเพื่อชื่นชมตัวเอง แบบนี้ค่ะมันจะเป็นการสร้างแรงจูงใจแล้วก็เป็นการให้กำลังใจตัวเองได้ดีมากที่สุดเลยค่ะ การที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะ มันไม่ได้เริ่มต้นจากการทำสิ่งใหญ่เลย แต่ถ้าเราเริ่มต้นทำจากสิ่งเล็กๆ แล้วมันทำได้จริง เห็นผลจริง ค่อยๆเก็บเกี่ยวไปทุกๆวัน แล้วความมั่นใจมันก็จะตามมาเองค่ะ เชื่อว่าถ้าคุณลองทำครบทั้ง 5 วิธีนี้คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวของคุณเองค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อยากได้เทคนิคดีๆ แบบนี้อีก กดติดตามช่องนี้เอาไว้ได้เลยค่ะ และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะช่วยคุณพัฒนาตัวเอง และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ